Honda CRZ คันนี้สภาพสวยกิฟต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อมาขายนะครับคันนี้สภาพถูกใจจนทีมงาน สามร้อย กาลาดเนี่ยยังอยากได้เองเลย ได้ข่าวมาว่าพี่แชมป์สามร้อย ป้ายยาแม้กระทั่งทีมงานตัวเอง จังหวะน้องเขากำลังหารถใช้อยู่พอดี ทีมงานเราเองก็ไม่รีรอครับ เข้าไปดูรถตัวจริงที่เต็นท์กันเลย เห็นตอนแรกบอกว่าอยากได้แจ๊แต่ไงมากลายเป็น Honda CRZ คันนี้ซะได้ รู้ตัวอีกทีก็จับปากกาเซ็นเอกสารกันซะแล้ว พวกเรามาจบกันที่เต็นท์ วัน ทู Auto เส้นกาญจนานี่เองฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมงานเราตัดสินใจซื้อที่นี่โดยไม่ต้องลังเล ไม่แน่ใจจริง ๆ ว่าคืออะไร เห็นตั้งแต่มานั่งยิ้มหวานตลอดเลย
ใช่เลย
น่าจะเป็นอารมณ์คนกำลังมีความสุขจะได้รถใหม่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ทำไมเต็นท์เราไม่มีอย่างนี้บ้างวะพี่แม็ก
ห้องแอร์เย็นๆเนาะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เซลล์ น่ารักเลย รถสวย รถสวย จังหวะดีเข้ามาพอดีเลย พี่แชมป์ส่งมาให้ บิวทุกวันเลย
รถที่หายากมากๆนะคะบนภาคพื้นดินหาไม่ได้เพราะว่าอันนี้งมมาจาก